วงเวียนศรีสุริโยไทยหรือที่ชาวบ้านต่างเรียกขานกันว่าวงเวียนสระแก้วหนึ่งในสามของที่หมายตาที่เกิดขึ้นมาเพื่อบ่งบอกว่าที่นี่คืออาณาเขตของเมืองใหม่ Lopburi ศิลปะในมหาสถานที่สร้างความละลานตาให้กับผู้มาเยือนก็คือแท่งเทียนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนพานขนาดยักษ์ตกแต่งด้วยลวดลายศิลปะไทยและในบริเวณโดยรอบขอบพานประดับประดาด้วยเครื่องหมายตราประจำกระทรวงต่างๆในยุคนั้นเป็นประติมากรรมในสไตล์ศิลปะแบบนีโอฟาสซิสต์ศิลปะยอดฮิตในช่วงเวลาที่ลัทธิเผด็จการครองโลก นอกจากนั้นที่บริเวณโดยรอบของวงเวียนยังมีอาคารตึกกว้านบ้านเรือนในยุคท่านผู้นำซึ่งสร้างความล้ำสมัยให้เกิดขึ้นในเมือง Lopburi รวมไปถึงรมณียสถานที่โอฬารตระการตาที่ไพร่ฟ้ามหาชนบนพื้นแผ่นดินแถบถิ่นนี้ได้มีโอกาสสัมผัสบรรยากาศของโรงภาพยนตร์ที่ทันสมัยมากที่สุดของเมืองไทยในยุคเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้วโรงภาพยนตร์ทหารบก
สาวน้อยเอวกลมแม่คุณจะไปไหนกัน
ฉันจะไปดู
ฉันจะไปดูหนัง
ฉันจะไปดู
ฉันจะไปดูหนังมาขึ้นรถรางมาไปด้วยกัน สาวน้อยเอวกลมไว้ผมดัดรอนดัดมือ
โรงภาพยนตร์ทหารบกหนึ่งในรมณียสถานอันโอฬารแห่งยุคท่านผู้นำ ซึ่งสำแดงความล้ำสมัย สร้างความศิวิไลให้กับเมืองใหม่ Lopburi ในยุคปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โรงหนังซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงแต่ยิ่งใหญ่เทียบชั้นได้กับศาลาเฉลิมไทย โรงภาพยนตร์ชั้นดีที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ศิลปสถานของตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมแบบอาร์ตเดโค ซึ่งดูโก้แบบเรียบง่าย ภาย ในออกแบบให้จุผู้ชมได้มากถึง แปดร้อย ที่นั่ง พร้อมทั้งติดตั้งเครื่องปรับอากาศ สร้างความองอาจ ประกาศความยิ่งใหญ่ให้กับเมืองใหม่แห่งนี้ และป้ายชื่อที่อยู่บนตัวอาคาร ยังปรากฏเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ของการปฏิวัติวัฒนธรรมการใช้ภาษาไทย โดยคำว่าทหารนั้น สะกดด้วยพยัญชนะนอหนูแทนรอเรือ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐนิยมของไทยในขณะนั้น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการผลัดใบไปสู่ยุคใหม่ในสไตล์ท่านผู้นำ
ในสมัยก่อนถ้าจะมีภาพยนตร์ฉายจะฉายในเวลาสองทุ่ม ก่อนที่จะฉายเนี่ยมันจะมีเพลงมาร์ชกองทัพบก ถ้าเพลงมาร์ชกองทัพบกขึ้นพี่น้องประชาชนชาวลพบุรีจะรู้เลยนะครับว่านี่หนังอะไรจะฉายแล้วนะแล้วเขาจะฉายหนังตัวอย่างก่อนเมื่อก่อนเนี่ยจะฉายภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์ต่างประเทศทั้งสิ้นแล้วก็มีตัวอักษรบรรยายเพราะฉะนั้นภาพยนตร์ที่จะมาฉายที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นภาพยนตร์สงครามเพราะเป็นโรงหนังของทหารแล้วโรงหนังก็จะเปิดเพลงสมัยก่อนเนี่ยเขาจะฟังเพลงกันส่วนใหญ่นะครับนอกจากเพลงลูกทุ่งแล้วก็จะฟังฟังเพลงของฝรั่งเขาอาทิเช่นเพลงของจอห์นนี่เทเลสันผมจำได้เลย Why Do I Love You So เนี่ยก็จะเปิดประจำ
อันนี้คือภายในบริเวณโรงภาพยนตร์ทหารบกนะคะ อันนี้ชั้นหนึ่งชั้นชั้นแล้วจะมีชั้นพิเศษข้างล่างเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นขั้นเป็นบล็อกบล็อกนะคะ ชั้นพิเศษอันนี้ราคาสิบบาทชั้นหนึ่งชั้นพิเศษและเอ่อชั้นชั้นพิเศษสิบสองบาท นะคะแล้วก็ชั้นล่างเจ็ดบาทชั้นสองนะคะ ชั้นสามก็คือสามบาทห้าสิบ จากจากจอมานะคะเราแบ่งเป็นช่วงๆพอทุ่มสี่สิบห้าเพลงมาขึ้นแล้วก็จะเริ่มฉายภาพยนตร์ตัวอย่าง นะคะภาพยนตร์ตัวอย่างแล้วก็พอจบภาพยนตร์ตัวอย่างก็จะมีหนังข่าวเมื่อฉายหนังข่าวจบเนี่ยก็เป็นอันว่าฉายภาพยนตร์เรื่อง ค่ะก็ประมาณสองทุ่มเศษๆคือเป็นการรอคนด้วยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่คนชมภาพยนตร์ทหารบกเนี่ยจะมาจากในเมือง
เขาก็ จะรับคนที่ดูภาพยนตร์นี้จากในตัวเมืองเขาจะมีรถ รถกระบะคล้ายๆรถกระบะรถโดยสารสมัยก่อนที่เป็นคันคอกไม้นะครับเข้าไปรับประมาณทุ่มครึ่งออกจากประมาณทุ่มหนึ่งนะออกจากที่เทวสถานปรางแขกและรับมาพอหนังเลิกก็จะกลับไปส่งเพราะเมื่อก่อนเนี้ยไม่มีรถเมล์นะที่ที่รับส่งผู้คนหลังจากสี่ทุ่ม
ธรรมดาธรรมเนียมแล้วพอหนังจบถึงจะพระบรมฉายาลักษณ์ขึ้นเพลงสรรเสริญขึ้นทุกโรงตลอดนะซึ่งมันมีส่วนเสียตรงนี้ค่ะพอหนังจะเลิกเนี่ยค่ะเขาจะรีบชิงกันออกไปขึ้นรถฟรีกลับบ้าน ถูกไหมคะก็จะวิ่งพุบพอ เพลงสรรเสริญบารมีขึ้นเนี่ย จะไม่มีคนเหลือกี่คนเลยค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเราเราเปลี่ยนบอกลองดู นะคะเราก็เขียนโปสเตอร์บอกให้เขารู้ก่อนนะคะฉายไปที่จอก่อนว่าโปรดถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ก่อนชมภาพยนตร์ต่อไปเนี่ยค่ะ แต่แรกคนแรกๆเลยเขาก็งงๆพวกที่ไม่เคยนะคนที่เคยมาดูแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจแต่พอเราลงเราทำอย่างนี้ ทุกคนก็ทำตาม และรู้สึกว่าจะแพร่หลายไปในกรุงเทพอะไรเราก็ไม่ได้มาอวดอ้างว่าเรานั่นนะคะแต่จำได้ว่าเราเป็นโรงแรกที่ทำ
ส่วนผมนี่ก็มาดูแลในช่วงปี สี่สิบ นะฮะ สี่สิบ เพราะว่าก่อนปี สี่สิบ เนี่ย โรงหนังนี่ก็ปิดตัวมาแล้วนะปิดตัวมาเป็นสิบปี ก็อาคารก็ชำรุดทรุดโทรมอยู่ในดูแลของการทหารทีนี้ไม่มีงบประมาณ ที่จะมาบูรณะอะไรเงี้ยนะ ก็เลยผมก็ทำการขอเช่า ก็ขณะนี้เราจะทำอะไรฉายหนังก็ไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องปิดไว้ยังจะเป็นสำนักงาน แต่เราก็ยังภูมิใจที่จะรักษาถึงจะไม่มีรายได้อะไรเราก็จะรักษาเอกลักษณ์นี้เพื่อที่จะเราจะได้จัดอะไรบ้าง
โรงภาพยนตร์ทหารบก โรงมหรสพชั้นเลิศที่สร้างความตะลึงพึงเพริดให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินเมืองใหม่ในจังหวัดลพบุรีมาตั้งแต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด รมณียสถานที่จารจารึกบันทึกประวัติศาสตร์เอาไว้ในยุคท่านผู้นำที่ปัจจุบันนี้ชะตากรรมไม่แตกต่างอะไรไปกับนโยบายชาตินิยมในเรื่องการใช้อักษรไทยซึ่งทำให้คำว่าทหารต้องสะกดด้วยพยัญชนะนอหนูแทนรอเรือซึ่งในพศนี้กลายเป็นเรื่องล้าสมัยและจมหายสลายไปกับสายธารแห่งกาลเวลาเสียแล้ว